สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาวฟรีไฟกันด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลองกิจกรรมนี้นะครับผม ไฟแรงแดนเรดโซนนะครับผม ซึ่งกิจกรรมมันมีวันที่วันที่เท่าไหร่นะ วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ สองห้าหกสี่ นะครับ โอเค ก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับผม นี่ แพ็คเรดเครนนะครับ โอเค มันเป็นชุดยังไง มาดูกัน ตรงนี้นะครับ นี่เลยอย่างเท่ครับ อย่างเท่นะ เออ มีความเท่นะครับ มันคือชุดเดียวกันกับชุดของที่อยู่ใน Lucky Lucky Royale ตัวนี้นะครับ กระเรียนขาวมันคือชุดตัวนี้นะครับผม เป็นนกกระเรียนลายสักเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้ผมเปิดไม่ถึงครับ ผมไม่ค่อยอยากจะได้สองอันนี้ผมมีอยู่แล้วไงเนี่ย มีหมดแล้วครับ สามอันนี้คือมันจะเสียเพชรฟรีไง แล้วมันจะไม่ได้ตัวนี้ครับ ถ้าอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ผมก็เลยพักไว้ก่อน จริงๆอยากได้ตัวผู้ชายมากกว่านะครับ มันดูแบบเท่มากครับ นี่ครับ ลายสักมันอย่างเท่เลยครับ อืม มาเอาตัวผู้ชายกันดีกว่า โอเค เข้าไปที่นี่ครับ ไฟแรงแดนเรดโซนนะครับ ผมมี หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เพชรนะครับ มาดูกันว่ามันจะหมดกี่เพชรนะครับ
Okay.
ของรางวัลก็จะมี มีชุด มีเกี่ยว skin เขียวนะครับ แล้วก็ชุดเซตซีซ่า เซตลวดลายบงกช เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร อันนี้มีแล้ว อันนี้ยังไม่มีครับ แล้วก็รางวัลทั้งหมด รางวัลทั้งหมด หมดยัง อ๋อ มีเพิ่มเติมอีก นี่ครับ ก็จะมีของเล็กๆน้อยๆด้วยครับผม นี่ของไม่ดีก็มีเยอะครับ โอเค หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เพชรผมมันจะได้อะไรยังไง ได้ชุดหรือเปล่า มาลองดูกันครับ ไป กดทีละห้าครั้งนะครับ กดทีละห้าครั้งนะ มันดูคุ้มกว่านะครับ กดหนึ่งครั้งมันยี่สิบห้าเพชรไง ห้าครั้งมันหนึ่งร้อยเพชรครับ มันก็จะตกเป็นครั้งละยี่สิบเพชร แค่นั้นเองนะครับ โอเค ไม่รอช้าผม กดเลยดีกว่า ไม่ต้องแจ้งเตือนละ มา เฮ้ย ดีปะเนี่ย หมดแล้ว ต่อ เฮ้ย ได้แต่แบบนี้เหรอ ไปต่อครับ ในชุดนี้มา ได้มาทำไมมีแล้ว ไปต่อครับ เฮ้ย ไม่มาเลยครับ ไปต่ออีก บนนี้ก็หมดงบแล้วนะเนี่ย ไม่มาครับ ไป ไปเรื่อยๆครับ ได้เคียวครับ ได้ skin เคียวมาละ โอเค มันจะได้ไหมเนี่ย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเนี่ย <laughs> ไม่ได้อะไรดีเลยเนี่ย ไปต่อครับจะหมดแล้วเพชรอะเหลือห้าร้อย ไม่ได้เว้ย เหลือห้าร้อยเพชรครับ โอ้โห มารัวๆ เปิดอีกสามสิบห้าครั้งเพื่อรับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ off โอ้โห เยอะจัด มันมันต้องเติมหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทักทีเนี่ย โห หนึ่งพันสามร้อยเพชรผมหมดแล้วเนี่ย ไม่มาเลยครับ <laughs> เพชรหมด ครั้งสุดท้าย โอ้ย หนึ่งพันสามร้อยเพชรผมหมดไปเรียบร้อยแล้วครับ เออว่ะ เปิดอีกสิบห้าครั้งเพื่อรับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตายตาย หมดเลยเพชรผม เอาไงดีเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมไปเปิดส่วนที่เหลือก่อนทั้งนั้นน่ะ ที่ผมได้มาเมื่อกี้ก่อนแล้วกันนะครับ คือไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะ นี่ได้พวกนี้ครับ มันได้มารัวๆนะครับ โอเค เปิดก่อนเลยแล้วกันนะผม ตอนนี้หมดไป หนึ่งพันสามร้อย เพชรแล้วนะครับ ยังไม่ได้อะไรเท่าไหร่แพ็คหมด แล้วก็ได้ชุดที่มันมีอยู่แล้วมาเนี่ย มันได้มาทำไมไม่รู้ ไอ้ตัวนี้ออกมันคงจะดีครับ ตั้งสิบห้ากล่องเนี่ย หรือว่าผมไปเอาเพชรให้มันพอก่อน นะ จัดเพชรใส่เลยไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม ผมจัดเพชรเพิ่มเลย มา มา ไหนๆก็ไหนๆละ ไม่งั้นมันค้างคาครับผม ก๊อปปี้ไปก่อน เดี๋ยวผมเติมเพชรก่อนนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเพชรไม่ได้อะไรเลย โอเค ผมเติมเข้ามาแล้วนะครับผม เออ ได้ไอซ์บอลด้วยนะครับ เป็นกิจกรรมเติมเพชรนะครับ ครบ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ในไอซ์วอลนะครับ ผมเติมมาเมื่อกี้ประมาณ ห้าร้อย เพชร โอเค ผมจะดูว่าเมื่อกี้ผมมี หนึ่งพันสามร้อย เพชรนะครับ บวกกับอีก ห้าร้อย เพชร ผมเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย เพชร ไม่ใช่ เป็น หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะครับ อืม หนึ่งพันแปดร้อย เพชรเนี่ยมันจะได้หรือเปล่านะครับ มา อีกได้อีกห้าครั้ง ได้ชุดนี้ครับ ลวดลายบงกฎนะครับ ไปอีก ได้มาซ้ำๆเลยครับ โอ้ย ไปต่อ ได้ซ้ำมาอีกแล้วครับ ลวดลายบงกฎ โอ้โห Fever Time ส่วนลดมาแล้ว โอ้ย กว่าจะมาครับ ส่วนลดมา โอ้ย ได้อันที่มีอยู่แล้ว เอ้ย ได้มาแล้วครับผม โอเค จบข่าวพอ โอเค หมดไปประมาณอ่า ประมาณเท่าไหร่นะ หนึ่ง หนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อยไม่ใช่หนึ่งพันเจ็ดร้อยเพชรนะครับ ถึงจะออกมานะครับ ไหนๆมันก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวผมกดให้หมดเลยแล้วกันนะ ห้าครั้ง ทีละห้าสิบมันลดไงมันลดตอนนี้มันลดราคาอยู่ เหลือแค่ร้อยสิบสี่เพชรเองเก็บไว้ก็เปล่าประโยชน์ครับ เผื่อได้อะไรดีอ่ะ กดไป กดไป โอ้ไอตัวเพชรเก้าร้อยเก้าสิบเก้านี่ไม่ออกเลยครับ ไม่ไม่ออกเลยแม้แต่ครั้งนี้ อันนี้ออกมารัวมากครับ เซตบงกฎเนี่ย แต่เซตนี้เซตซีซ่านี่ไม่ออก ใช่ไหมอืม แล้วเมื่อกี้มันออกปะหรือว่ามันขึ้นมาโชว์หน้าเฉยหรือมันออกมาเมื่อกี้ ออกนะ โอเค มีสี่สิบสี่เพชร มันไม่พอ มันไม่พอแบบ ไหนล่ะ ได้มาอีกสามเพชรปะ มันก็ยัง มันก็ยังไม่พอห้าสิบเพชรอ่ะ ผมได้แล้วใช่ป่ะ ไม่เป็นไรครับ โอเค น่าจะได้ชุดแล้วแหละนะ ดูของของที่เราได้นะครับ แล้วเราได้ป่ะเมื่อกี้อ่ะ เราได้ป่ะ ผมได้เปิดแบบห้าสิบเพชรไปไม่กี่รอบเอง โอเค ไปดูของที่เราได้กัน อ๋อ ได้แล้วครับ ได้แล้ว แต่อันนี้มาสี่เลยครับ โอ้โห มาอะไรอลังการเวอร์วังขนาดนั้นครับ แต่เซตนี้ก็มาแล้วแหละ ไม่เป็นไรครับ โอเค พอแล้วแหละ ถ้างั้นอ่ะ หรือจะไม่พอ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนี่ไม่ออกเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาเปิดกล่องดีกว่า นี่ เพชรสไนนี่ผมมีตั้งแบบ ยี่สิบกล่องนะ ผมไปเปิดแพ็ค เปิดแพ็คไอตัวละครให้หมดก่อน รัวมาก โอ้โห โอเค เดี๋ยวเปิดกล่อง กล่องกางเกงก่อน ได้มาหกเจ็ดแปดเก้าสิบได้มาสิบอัน ฉลาม ได้มาสิบ สิบหกอัน ที่ตอนสุ่มเปิดแล้วไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ เสื้อก่อน โอเค แล้วก็แพ็คเสื้อบอล อื้อหือ ได้เบอร์อะไรมั่งวะเนี่ย แล้วก็แพ็คกางเกง เฮ้ย เสื้อเดี๋ยวเสื้อไม่ใช่กางเกง ทั้งเสื้อทั้งกางเกงนี่หว่า เปิดให้หมด จึงได้เบอร์อะไรมั่งเนี่ย โอเค นี่ โอ้ที่เปิดอย่างนี้ทำไมออกมาเยอะจัง โอเคครับผม แพ็คปืนมีนี่ยี่สิบ ยี่สิบกล่อง สิบกล่อง สิบกล่อง ยี่สิบกล่อง ยี่สิบห้ากล่อง โอเค ผมไล่ ไล่ไปเลยแล้วกัน มัน มันถ้ามันจะออกมันก็ออกอะ เอานี้ก่อนเลย ของ ของมันจะออกมันก็ต้องออก ถ้ามันจะออกนะครับ เออ ถาวรมา มา มีป่ะ มีป่ะ ถาวรอ่ะ ไม่มีเลย โอ้โห ถาวรไม่ออกเลยครับ มา สไนมันต้องมาแล้ว ผมยังไม่มี ผมยังไม่มี skin สไนเลยนะ ถาวรมันต้องมาแล้วครับ โอ้ ไม่มาเว้ย โอ้ โอ้ สามวัน สามวันล้วนๆ สามวันล้วนๆครับ โอ้โห ออกโคตรยาก มา ถาวร มันต้องมาสักอันดิเฮ้ย ไม่มาสักอันนะ ที่เปิดมาเมื่อกี้ไม่มาถาวรสักอันนะ อันเดียวก็ไม่ออกครับ สุดยอดเลย ถาวรมาเหอะสักอันหนึ่งอ่ะ โอ้โห โอ้โห สุดยอดครับ ไม่มีถาวรมาเลยครับ แม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ เป็นร้อยกล่องเลยนะ รวมกันมาเมื่อกี้เนี่ย เออ เป็นร้อยกล่องเลยครับ มา มันเซตนี้ยังไม่มีอ่ะ เปิด โอเค ไม่ใช้ นี่ครับ เซตพระเอกของเราเปิดทีหลัง เซตนี้มีแล้วเปิดเหมือนกัน เซตนี้รัวๆครับ สี่เซตเลยครับ โอ้โห อะไรมันจะอลังการงานสร้างเยอะขนาดนี้ เอาเปิด ตกลง เอา เอาเก็บไว้ทำไมเนี่ย เก็บไว้ก็ได้ไม่อยากเปิด มันเยอะไป นี่ครับ เซตพระเอกของงาน เปิดเลย ตึ้ง ได้มาแล้วครับ อืม ได้หน้ามาด้วย อืม โอเค เดี๋ยวไปลองดีกว่า เดี๋ยวผมไปใช้แบบโคโน่เหรอ ไม่ไม่ไม่ ใช้อายาโตะดีกว่า
Come meet my blade.
ไหนล่ะ เลือกก่อน แต่งตัว ไปแต่งตัวกัน นี่ทรงผม นี่ครับ หน้ากากผ้าปิดปากครับผม โอเค แล้วก็นี่ เห็นตาครับ เสื้อ เออ เท่นะ เท่นะ โอเค เก่ง ถูกตัวปะ ถูกแล้วนะครับ รองเท้า นี่ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ผม
Time to slice and dice.
เออ มีความเท่นะครับ เข้ากับดาบดีมาก
Okay.
อ่า
Time to slice and dice.
เหมือนซามูไรครับ นี่ฮายาโตะนะครับ อือหือ เข้ากัน เข้ากันกับตัวละครนะครับ เสียดายเพชรมีไม่ถึงว่าจะไปเปิดต่ออีกสักนิดนึงนะครับ แล้วมันหมดกี่นาทีเนี่ย เหลือยี่สิบนาทีนะครับ ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อมันได้แบบอันนี้ไง แบบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรมันก็คุ้ม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปมันมีอาวุธด้วยไงที่เราได้มาเมื่อกี้คือ ไม่ได้ถาวรสักอันเลยครับ ตามอัตราการยิงแม่นยำไม่ใช่หรอกแต่ที่มีอยู่เนี่ย แต่ถ้ามันมีอย่างอื่นอีก รอซ่า สามสิบแปดวัน ได้อยู่ได้อยู่ แม่นยำเอาไปใช้หน่อยมันสิบห้าวันนะครับ ตัวนี้สิบสามวัน ถาวรนี้ไม่ออกมาเลยครับ สุดๆอ่ะยากสุดๆเลยครับ สกินปืนเนี่ยสุ่มยากสุดๆเลย ตัวนี้ damage บวกสองไม่เอาใช้อันเดิมนี่แหละ นี่ตัวนี้ได้มาสิบสี่วันนะครับ ใช้เลยครับมันเท่ดี ทำไมถาวรมันออกยากขนาดนี้วะเนี่ย sniper อ่ะ เจาะเกราะ เอานี้ไปใช้บ้าง ได้มาตั้งยี่สิบเอ็ดวัน เออ โอเค เราได้อะไรมา นี่ครับ เคียว โอเค เบอร์ด้วย ไอซ์วอลอ๋อ ตัวนี้ครับที่ อ่า ไปใช้ดู โอเค ประมาณนี้ครับผมที่แบบได้มานะครับ ดูเท่นะ ดู เท่อยู่
Time to slice and dice.
นี่ เรียกคาถาอัญเชิญซะหน่อย โอเค มันลดตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไงดีวะ อีกสักนิดหนึ่งดีป่ะ อีกสักนิดหนึ่งดีป่ะ มา ห้าสิบบาทไป ห้าสิบบาทไป ไหนๆมันก็ครึ่งชั่วโมงละ มันให้เราครึ่งชั่วโมง มันก็มันจะออกแบบเดิมซ้ำๆนะครับ พอละ ห้าสิบบาทสุดท้ายครับ โอเค โอเค ผมเอาอีกเก้าสิบบาทแล้วกัน เก้าสิบบาทสุดท้ายครับ ได้อะไรก็ได้อันนั้นแหละ โอเค ไหนๆก็อยากลองแล้ว ผมได้มีสามร้อยห้าสิบ เป็นสามร้อยห้าสิบเพชร ไหนๆมันเหลือสิบเจ็ดนาทีเองอ่ะ เออ ผมจะต่อครับ ผมจะต่อ ผมจะต่อว่ามันจะแบบได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรป่ะ หนึ่ง หรือว่าได้อย่างอื่นไปเปิดก็โอเค สาม มันคุ้มนะครับ มันคุ้มนะ เปิดได้อย่างอื่นมันก็คุ้มอยู่นะครับ เปิดได้แบบไปเผื่อไปได้สกินปืนมาเปิดอะไรประมาณนี้ นี่ได้แล้ว เซตซีซ่าครับได้ละ นี่ไง เฮ้ย เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชร คืนทุน คืนทุน ครั้งสุดท้ายไป เอ้ย มันคืนทุนเว้ย เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชร ขอบคุณครับ ที่คืนทุนมาให้น้อยนิดนึงก็ยังดีครับ ดีกว่าไม่ได้นะครับ เออ ออกมาหนึ่งครั้งครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรด้วย อ่า ก็ค่อยแบบดีใจที่เติมไปแล้วได้ทุนคืนมา โอเคครับ มาเปิด skin ปืนแบบแต่ปืนถาวรออกมานี่ถือว่าคืนทุนให้เรานะครับ เปิดพวกไอ้ตัวละครให้หมดก่อน นี่มาแล้ว แพ็คนี้ก็ยังไม่มีครับผม อืม เซตซีซ่านะครับ เปิดเลย ตึ้งไหน ทรงผม ทรงผม อันนี้มันเยอะเกิน ได้บ่อยเกินครับ อืม แล้วผมก็ได้เพชรด้วยนะ เมื่อกี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร แต่ไม่เห็นมันเข้าเลย มันเข้าไหนอ่ะ อ๋อ มาแล้วครับ หนึ่งพัน เพชรครับผม โอเค เราจะไปเอาอีกปะ เผื่อได้เพชรอีก เหลือเวลา สิบสี่ นาทีสำหรับแบบ ห้า ครั้งครับ ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเนาะ ดูเพิ่ม ดูเพิ่ม ดู ดูเพิ่มเติมก่อนว่า อันนี้มาห้าอัน ครั้งหนึ่งได้กล่องมาห้ากล่อง ถ้าไม่ได้ไอ้พวกนี้มันก็ดูคุ้มอยู่ครับ สำหรับแบบครั้งละ มันจะตกครั้งละประมาณ สิบ เพชรนะ ห้าครั้งเนี่ย ครั้งละประมาณ สิบ เพชรครับ ครั้งละประมาณ สิบ เพชรนะครับ ได้อะไรก็คุ้มอยู่นะ พูดถึงนะ ผมเปิดเลยดีกว่า สิบสี่ นาที รอให้หมดเลย หนึ่งพัน เพชร ไหนๆเราก็จะหมดตัวละ ไป หมดแล้วครับ โอ้โห เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรไม่ออกมาแล้วครับผม โอเค มันให้ผมเท่านี้แหละ นะครับ โอเค นี่เราได้อะไรบ้าง กล่องนี่เลย แพ็กเกจ นี่ได้มาเพียบเลยชุดทีนี้ โอ้โห ชุดนี้มา สิบเอ็ด มา ห้า มา เก้า มา เก้า ครับ โอเค เจ็ดสิบ กล่อง ไม่ออกให้มันรู้ไปครับ อันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กล่อง เปิดให้หมดเลย เก็บไว้ก็ไปเก็บไว้ทำไม สกินปืน เป็นร้อยกล่องครับผม มันต้องมาแล้วแหละนะครับ จังหวะนี้มันต้องมาแล้วแหละนะ หนึ่งร้อยห้ากล่อง เปิดทีละเก้าสิบเก้ากล่องครับ จัดไป ถาวรครับผม โอ้ โอ้ my god ไฟมัดแวมไพร์ครับผม มาแล้วครับจนได้นะครับผม เออ มันต้องได้อย่างนี้ นี่มีแถมมาด้วยครับผม หมดแล้ว หมดกล่องแล้วครับ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลย กิจกรรมนี้ครับผม อื้อหือ เอา กดรัวเกินไป โอเค แพ็กเกจ อันนี้ อ่ะ ไม่เปิดแล้วแหละ มันเยอะเกินละ นี่ครับผมไม่เพียงเท่านั้นครับ ผมได้นี่มาครับผม อันเดิมผมมีอยู่ประมาณ สามสิบ นะ ตัว อี โว หรือเปล่านะครับ มีประมาณ สามสิบ หรือว่ามี ห้า นี่แหละ มี ห้า ครับผม ได้มาอีก เก้าสิบห้า เป็น หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ตัวซูมปืนเนี่ย ตอนแรกผมมีอยู่ สามสิบ ได้มาประมาณ ยี่สิบ ครับ อันนี้ผมไม่มีเลยมา ได้มา สามสิบเอ็ด อัน ถือว่าคุ้มทีเดียวนะครับ เราจะไปดูอาวุธที่เราได้มาเมื่อกี้เราจะมาใช้ครับ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ตัวนี้ damage หนึ่งตายิงสอง แล้วผมได้มา damage สอง magazine หนึ่ง แม่นยำลดลงใช้เลยครับผม ผมว่ามันไฟลุกท่วมสวยดีนะ ตัวนี้ได้มา สองร้อย กว่าวันนะ เออ ได้มาอะไรอลังการขนาดนี้ อันนี้ไม่มีครับผม นี่ไม่ไม่ได้ อันนี้เราได้สกามา อันได้อะไรมา อ๋อ ได้เลเวลสี่มา <laughs> เออ ก็ว่าอยู่ ได้อะไรมา ได้เลเวลสี่มาครับผม เราอัปเกรดเมื่อกี้ กรอซ่าเราได้ถาวรไปแล้ว ตัวนี้ได้หนึ่งร้อยสิบเก้าวันนะผม เอส เค เอส นะครับ ก็อันไหนอีกที่เราได้มา นี่เลยครับ damage สอง magazine หนึ่งครับผม ได้มาถาวรแล้ว เฟมัส อ่า แวมไพร์นะครับ มี มีหยดเลือดด้วยนะ สวยงามนะครับ เอ็ก เอ็ม แปด เราได้ skin ฟรีมา อันนี้เราเปิดตั้งกีไป สามร้อย กว่าวันเลยนะ ปีหนึ่งครับ ปีหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวครับ เดี๋ยว โอเค มีอะไรอีก เราได้แค่นี้ใช่ป่ะ เมื่อกี้นี้ไม่เกี่ยวกับพวกนี้ เฮ้ย เราได้ เราได้ sniper ด้วยนะ เมื่อกี้นี้ ตัวนี้เราก็ได้ แต่ว่ามันเป็นแบบ skin ธรรมดา เราใช้นี้ดีกว่า มันไม่เปล่งแสงครับ มันไม่โดดเด่น ที เก้าสิบ เราก็ได้แล้วครับผม เทียบกับตัวนี้มันคนละอย่างกันนะ ตัวนี้แบบเพิ่มระยะกับแม่นยำ ตัวนี้เพิ่ม damage กับอัตรายิง แต่ว่าอันนี้ลายมันเท่ดีครับผม โอเค shotgun เดี๋ยวนะ อันนี้หมดแล้วครับ หมดแล้ว shotgun มันไม่มีนะ เมื่อกี้มันไม่มีอยู่ sniper นี่ไงครับ เราได้มาแล้วครับผม อ่า อัตราการยิงสอง magazine หนึ่ง ความเร็ว reload ลดลงครับ ไม่เป็นไร โอเค ได้อะไรอีก หมดแล้วมั้ง หมดแล้ว หมดแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ใครที่ยังไม่ได้ไปลองไปลองนะครับ มันโคตรคุ้มเลยครับผม ระหว่างที่ช่วงที่มันลดราคานะครับ มันคุ้มมากๆครับผม ผมก็หมดเพชรจนเหลือ สี่สิบเอ็ด เพชรอย่างที่เห็นนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะผมและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมสำหรับคลิปนี้ก็จากกันเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกิจกรรมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ